สวัสดีคุณผู้ช่วยหัวคมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับรายการไซโค
ฮะไซโคอะไรลุง
อ้าวอ้าวอะไร
อ่าสวัสดีครับอยู่ผมช่องลุงแซนดิสหรือแซนดิส Channel โย
เย
อะไร
โย
้
อะไร
อะไรลุงอะไร
เย
เย
เอาปะล่ะเอาปะ
้
้
ล่ะ
เฮ้ยลุงลุงขอโทษ
อ่ะ
ไอ้ล้นใจเย็นไอ้ล้น
ลุง ลุงใจเย็นลุง
ไอ้ล้น
เอ้ยลุงใจเย็นลุงลุงลุง
ใจเย็นไอ้ล้น
มา
อ่าลุงวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับลุง
ทำอะไรบ้างหลัง
ลุงวันนี้วันนี้เรามาเล่น
ลืม
Free Fire ใน Minecraft ไงลุง
อ๋อ
ใช่แล้วไหนลุงบอกกติกาหน่อยลุงกติกาบอกกติกาหน่อย
นี่ไง กติกาอะไรอ่ะ
ลุงรู้อะไรบ้างวะเนี่ย
ไป
ให้ไพ่บอกเอง
ไม่รู้อะไรก็
เริ่มไปลุง
ไพ่บอกเอง
พูดดิพูดเองเนี่ยเฮ้ย
เริ่มเลย
อ่าก็คือจะมีอยู่สองสีนะคะ คือสีฟ้าสีแดง
ครับผม ครับ
สีแดงจะเป็นเปรียบเสมือนฝ่ายโจรนะคะ ซึ่งก็จะเอาระเบิดไปวางไว้ที่สีฟ้า
สีฟ้านะครับครับผม
ซึ่งสีฟ้าก็ต้องป้องกันฐานไม่ให้ฐานตัวเองตุ้มตาม
ครับ ลุง get ไหมลุง
อ่ะไม่ได้ฟัง
get ไหม
อ้าว
อ้าว
เอาง่ายๆลุงมันเป็นคล้ายๆเกมเออมันคือคล้ายๆเกมอารมณ์เหมือนเรายิงเออคล้ายๆ
พี่บี้
พี บี ผสม Free Fire พวก Free Fire ความมัน Free Fire แต่ว่า อะไรลุงเป็นไร
อะไรของเขาเนี่ย
เล่นเถอะเล่นเถอะ
สุ่มเลยลุง
ลุงลุงเขาให้สุ่มไม่ได้ชมลุง
เฮ้ยลุงน้ำเงินอ่าร้านสุ่มเอ้าน้ำเงินอ่ะเอาส้มโอ้น้ำจะน้ำเงินหมดเลยแดงครับผม
น้ำเงิน แดง <laughs> ลุง
อ่ะ
อ่ะพี่โพน้ำเงิน
สีอะไรก็รู้อยู่แล้ว
โอเคมาโอเคเรากดสุ่มอันนี้เลยครับไม่ใช่สุ่มเด็กเขาเลยนะกดปุ่มเลยกดปุ่มวับเลยครับกติกาของรอบนี้นะครับก็คือสีแดงน่ะจะเป็นคนที่ต้องกันระเบิดจากสีน้ำเงินนี่นะครับแล้วก็แต่ละคนน่ะจะมีปืน snipe ให้แต่ละคนนี่นะครับนะฮะแล้วก็กติกาก็คือกันระเบิดยังไงก็ได้ห้ามให้เบคอนเนี่ยไม่มีไฟนี่เองไม่มีแสงเข้าใจไหมลุง
อ้าวอ้าวอ้าว
เข้าใจใช่ไหมโอเคถ้าเข้าใจแล้วคือตายแล้วของแบบว่าตายแล้วคือตายเลยนี่นะครับคือจบทันทีเลยประมาณนั้น
อ้าวอ้าว แม่นแหละครับ
โอเคเริ่มเลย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 
เริ่ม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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กันบ้าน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 อย่าให้เขาเข้ามา
Let's go let's go let's go
เร็วไอ้โรนไอ้โรนไปดิไอ้โรน
กันบ้าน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 เฮ้ยต้องมีคนดักคนนึงดิพี่ดักให้ดิพี่ดักให้
เอาเป็นป้อมปราการเลย อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอยู่บนป้อมปราการนะ
ได้เลย
เฮ้ยตายเถอะ
เฮ้ยลุงเห็นลุงมั้ยน่ะปึ๊บโอ้ยไม่โดน เฮ้ยมาแล้ววะมาแล้ววะ
แกอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เฮ้ยฮึบฮึบโป้งไม่โดนเดี๋ยว
พี่แซมเป็นไงบ้างพี่
ลุงช่วยหน่อยลุงอยู่ไหนลุง
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
ลุงอยู่ไหนลุง
แล้ว
อุ้ยเฮ้ยเห็นขวาไหม
พี่แซม
มองไม่เห็นนะ
ขวาเข้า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 ใครอะใครอะ ปุ้งไม่โดนอุ้ยโดนด้วยโดนบอกวะ
โดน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 
เอ้าลุงเหรอไอ้
เออ
ต้องยิงอากาศเอาโดนนะพี่แซม
ยิงลุงดีกว่ายิงลุงดีกว่า อันนี้ลุง
ไอ้
ลุง
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือมีคน
ลุง มาแล้วมาแล้วลุง ลุงมาลุงมาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยลุงอย่าเข้ามานะ
โดนวัวไหมฮะ
เฮ้ยน้ำเงินน้ำเงินต้องต้องมาวางระเบิดนะครับคือถ้าถ้าสีน้ำเงินถ้าสีน้ำเงินตายหมดนะคือเท่ากับพวกพวกผมชนะนะ
กลัวหรอก
ถ้า
มัน
ถ้าน้ำเงินถ้าถ้าน้ำเงินตายหมดเท่ากับผมชนะนะครับเฮ้ยขวามือลุงมาลุงมาลุงมาพาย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 ขวามือพายพายขวามือพายพายขวามือข้างหลังข้างหลังข้างหลังนู่นนู่นนู่น
ไม่โดน ไปแล้ว
ยิงลุงยิงเอ้ยลุงยิงลุงยิง
เอาไว้ลุงไปบ้านเหรอพี่
นี่ลุงอยู่ข้างหลังเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเอ้ยยิงลุงอยู่
ยิงแล้วยิงแล้ว
เอาเดี๋ยวดิไล่ลุงไล่ลุง
โอ้ยทำไมลุงมา
วิ่งไล่ลุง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 
เอ้ากระสุนกระสุน
เอากระสุนหมด
เอ้ยเอ้ยไอ้กระสุนหมดเอ้ยไพ่ไพ่ไพ่มีคนวิ่งเข้าบ้านเราไพ่มีคนวิ่งเข้าบ้านเรา
เข้าไปบ้านเข้าไปบ้านเข้าไปบ้าน
อย่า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 มาระวังเบิดอย่ามาระวังเบิดอย่ามาระวังเบิดยิงยิงยิงเอ้ยพี่โพพี่โพ
ชิบหาย
เฮ้ยไพ่ยิงไพ่ไพ่ แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยสวยตายแล้วตายเลยครับผมไม่มีเกิดใหม่นะครับทีมนู้นเหลือสองแล้วทีมนู้นเหลือสองนี่
สวยสวย เอาละฮะมาดูกันว่าเราจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะพี่แซม
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับเฮ้ยลุงเห็นลุงเยอะปุ้ม
เฮ้ย
ไม่โดนลุงครับลุงมอบตัวเปล่าลุงมอบตัวเปล่าผมให้อภัยแล้วเฮ้ยลุงอย่ามานะ
เฮ้ยเฮ้ยยิง
ไอ้บ้าเอ้ย
ลุงอย่านะลุงลุงขอเดียวปุ้งเฮ้ยโดนอยู่ไผ่ไผ่ทีเดียวไผ่ขอทีวีขอทีเดียวขอทีเดียวขอทีเดียว
วิ่งตามแล้ววิ่งเลยลุงวิ่งเลยลุง
โป้งไอ้ลุง
เลยลุง
ใครวะเนี่ยใคร
ไผ่ไผ่
วิ่งเลยลุงวิ่ง
ใคร
โป้งเฮ้ย
เลยลุง
ลุง ลุงยิงไม่โดนยิงไม่โดนกระสุนหมด ลุงลุงกระสุนหมดอย่าเพิ่ง
เหมือนกัน
ไอ้เลนกลับบ้านได้เลนกลับบ้านได้อย่าเข้ามา
ให้ตายเถอะ
เฮ้ยลุงอยู่ไหนวะ
เย้ชนะแล้ว
เล่น เอ้าเอ้าระเบิดแตกแล้วเหรอ
แล้วเย้
อ่าเรียบร้อยลุงผมแพ้แล้วลุงผมแพ้แล้วผมแพ้แล้วผมแพ้แล้ว
ลุง
แค่นั้นเหรอ
แพ้แล้ว
ผมผมผมเนียนวางระเบิดอะลุง้
โอ ยอ๋อขวามือมีคูดาวครับ
เฮ้ยแซมแซม เมื่อกี้คือหมดพร้อมกัน
ใช่แล้วลุงแล้วผมยิงลุงไม่โดนด้วย
อุ้ย ใช่อ่ะ
ใช่แล้ว
คิวหลายคิวมาก
ลุงลุงห้อยพารอดนี่ลุงเกือบตายหลายรอบแล้วนะ
เอ้ยใช่แล้วลุงลุงขอยิงหน่อยลุงขอยิงหน่อย
เดี๋ยว
ไปไปทุกคนลุงไปรอบที่สองดีกว่ารอบที่สองรอบสองรอบสองโอเคมา
จุกกรูจุกกรู
ลุงลุงซุ่มกันดีกว่าซุ่มใหม่ซุ่มทีมใหม่ซุ่มทีมใหม่รอบนี้ซุ่มทีมใหม่
จัดไปนี่แดงแดงชอบ
แดง น้ำเงินเว้ยเอ้าเอ้าเอาไผ่เอาไปแล้วเอาไปเลยเอ้าได้แดงแล้วเอ้าไอ้ไปแล้วได้แดงจะได้สุ่มไหมเนี่ยวันนี้อ้าวได้น้ำเงินโอเคไอ้พวกเอ้า
แดง
เอา
ตกเฉยเลย
เย้
โอเคตามนี้ทุกคนอ่าจัดทีมเรียบร้อยตามนี้โอเคกูสีอะไรวะเนี่ย
กดกด
แดงสีแดง
น้ำเงินเว้ยน้ำเงินเว้ยลุงเราเราจะตีกันแล้วนะลุง
ไอ้
แม่น
ไอ้กาโอเค
โอ๊ยชิบหาย
อ่า
กติกาเหมือนเดิมนี่นะครับนะฮะก็อย่าไปปิดสีสีแดงอย่าปิดอย่าปิดให้
เบคอนเบคอนต้องเห็นแสงตลอดครับห้ามปิด
ใช่ ใช่แล้วพร้อมยังสีแดงถ้าพร้อมแล้วจะเริ่มแล้วนะ
นะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
โอเคไป
การเล่นการเล่น
น้ำเงินบุกเอาชุบหายก็ตกน้ำไปพร้อมยิง
ก็มาดิครับ
ไปเลยพี่โพไปเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเรียบร้อยฮ่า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 
ก็มาเลย
ฮ่า
มาลวดมาลวดเด้อห้าขวบมึงเอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรลงมาลุดมาลุดได้ยินนะ
ไม่ใช่ไม่มาลวดมาลวด
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออไม่สีแดงเขาไม่กันอ่ะเฮ้ยเราเราเราวิ่งบุกได้เลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แล้วพี่โพเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไอ้ที่ทีมนี้ผมแม่งอยู่คนเดียวมั้ยน่ะ ไอ้โยอ๋อไผ่ใช่ไหมใช่ไหมไผ่
ใช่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 
ไผ่ซ้ายมือเต็มเลยไผ่รีบวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวพี่คุมกันให้โป้งไม่โดน เฮ้ยไผ่
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปเร็วไปเร็วไผ่ไปเร็ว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 เอ้ยไผ่เขากลับบ้านไหมเขากลับบ้านไหม
อันนึงระวังพี่ระวังระวัง
อะไรวะ
เอ้ยลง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 อย่ายิงลงไผ่เราพี่วางแล้วพี่วางแล้วพี่กำลังวางพี่กำลังวาง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่ได้
เฮ้ยใครอยู่ข้างในอ่ะเอาไผ่เหรอไผ่
ยิงเลยยิงเลย
เอ้า
ไอ้ไผ่พี่วางไม่ได้พี่วางไม่ได้โอ้ย
พี่มา มาไม่ได้
วิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนพี่จะตายพี่ตาย
เจ็บเจ็บเจ็บลุงลุงลุง
พี่แซม พี่แซมระบบบั๊ก
พี่พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่
ระบบบั๊ก
ระบบบังเหรอ
เจ็บแล้วลุง
พี่แซมใช่ระบบบั๊กเราต้องฆ่าเขาให้ตายอย่างเดียวพี่
ได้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 ช่างมันระบบบั๊กช่างมัน ดูดูแอบก่อนแอบก่อนทุกคนอย่าให้เขาเห็นนะครับใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนให้ครบเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ลั่นไอ้ลั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเร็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 วโอ้โหชุบชุบชุบฮึบฮึบทุกคนมาเห็นซ้ายมือครับ ปุ้ง
เฮ้ยมาดิ
จะตายแล้วไผ่ไผ่ทีเดียวไผ่ทีเดียว
โอ้สองตัว
แตกหนึ่ง สวยสวยสวย
ไอ้สวย พี่ตอนจะได้
ไปเอาลุงฆ่าผม เรียบร้อยลุงฆ่าครับทุกคนทุกคน
ลุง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 พี่โพอีกตัวหนึ่งลุง
ทุกคนทุกคน หน้าตาฆาตกรหน้าตาฆาตกร
ไหน
ที่ตรงนั้นแหละลุงลุงข้างหลังข้างหลัง
ไผ่หรือไผ่กับพี่โพสู้ๆสองคนครับไผ่ไผ่ยิงสวย เฮ้ยเกือบแล้วลุงซันนี่ไหนวะลุงซันดิสเฮ้ยเฮ้ยอาผมผมเอาเรียบร้อยลุงฆ่าได้อีกแล้วดีเก้ลุงเขาแม่น
ข้างหน้าลุง ลุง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 ตรงตรงกลางลุง
อุ้ย พี่โบพี่โบสู้สู้สู้ครับผมหน่อยครับเรามีผู้รอดชีวิตเอ้ยตัวเอ้ย
แป๊บนึง แตกเอ้ยไม่แตกอ่ะ
พี่โบบุกเลยบุกเลยทีเดียวทีเดียวบุกเลยบุกเลยคนเดียวคนเดียวคนเดียวซ้ายมือยิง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 ไอ้
ยิง
ไปโดนเออเออพี่โบยิงพี่โบยิง
เล่นเล่น
เออสวย ตอนนี้ครับ
เล่นเล่นเล่น
ตอนนี้ครับเหลือหนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่ง
เล่นตรงกลางเล่นเล่น
เยเก้เยเก้กดชิปสู้พี่โบหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้ครับผมดูครับดูกันว่าใครจะเป็นคนผู้ชนะ
เล่นเล่นถือปืนเล่นไม่ยิง
ตอนนี้ระบบพี่โบพี่โบมาแล้วพี่โบพี่โบมาระเบิดมาแล้วมักมักพี่โบพี่โบ
ยิงแล้ว
มันมาแล้ว
ลงไปยิง
มันมาแล้วพี่โบมันมาแล้วพี่โบมา
เออ
ใครชนะ
เรียบร้อยทีม red win ครับผม
เลนเลนเลนพี่ทีมเราพี่
red ทีมทีม red win
เอ้ยทีมเราลุง
ลุงสนิทโคตรเก่งเลยเก็บสองลุงสนิทโอ้โห
ปุ๊กปุ๊ก
ใช่เหรอลุงลุงเก่งขนาดนี้ไปไป
จริงลุงหลับตายิงเมื่อกี้ไม่รู้เลยยิงใคร
โอ้
ไปอีกสักตาอ
ลุงเฟี้ยวจังเลยลุงี
กสักตาอีกสักตาโอเคมาทุกคนครับรอบนี้เราก็จัดเราก็เตรียมทีมเรียบร้อยแล้วผมทีมก็ประมาณนี้มีพี่ผมก็ประมาณนี้เลยสีแดงโอเคไปพร้อมไหมลุง
จัดไป สีแดง พร้อมแล้วไป
พร้อมแล้วเริ่มเลยมาแล้ว
เย่
โอเค
รอบนี้เราเป็นฝั่งสีแดงสีแดงสีแดงนี่เราเราเราต้องกันเราต้องกันกันกับ
เดี๋ยวลุงบุกเอง สีแดงกันกันหากันหา
เราต้อง
แมนแมน
ผมกันกัน
กันค่ะ
ลุงลุงบุกเลยลุงไปไป
แต่ว่า เรา
จัดไป
สู้ๆ
ห้ามวางทับเบียคอนนะเดี๋ยวผมวางการให้
เดี๋ยวลุงยิง
ได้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 
ลุงไปลุงไปเลย
ไอ้หลังเอง
ลุงอย่าลืมกันอย่าลืมเติมกระสุนนะลุงอย่า
เออเออหรือหรือโอ้ยขอบใจมาก
ลืม ได้เลยลุงลุง
ลุงโยกของกลัวลุง
ลุงขวาผมซ้ายลุงลุงขวาผมซ้ายตามนั้นเลย
จัดไปจัดไปเฮ้ยมันมาแล้วซ้ายมือดูดูดู
เฮ้ยเห็นแล้วแล้วโป้งไม่โดนอ้าวโอ้มันจะแตกมันจะแตก
เฮ้ย
ลุงฟังความมีโป้งไม่โดน
พี่โพ
ไปลุงผมแตกลุง
เอ้า
ลุง
ยิงมาเนี่ย
ลุงผมแตก ไอ้ซ้ายมือเข้าแล้วซ้ายเข้าแล้วซ้ายเข้าแล้วไผ่ไอ้ไผ่ไอ้ไผ่ไอ้ไผ่ซ้ายเข้าแล้วไผ่มาแล้ว
ไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไผ่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างหลังเลยหลังสุดเลย
ไหน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลุงลุงคิวฮิมคิวฮิมคิวฮิมสวย
โกงอะแต่โกง
ลุงนัดท้ายนัดเดียวนัดเดียวไผ่นัดเดียว เฮ้ยระวังข้างหลังนะมันวางระเบิดเปล่าดูข้างหลังดู
กระสุนหมดไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้ไผ่ไผ่นัดเดียวไผ่ไผ่นัดเดียวไผ่ไอ้ลุงมาระเบิดแล้วลุงมันมาระเบิดแล้วลุงมาระเบิดแล้วนับเวลาถอยหลังแล้ว
แตกแตก
ไผ่ไผ่ทุบระเบิดทุบระเบิดทุบระเบิดพี่แชมป์ทุบระเบิดลุงทุบระเบิดทุบทุบทุบสวยสวยสวยเหลือห้าวิเหลือหกวิเหลือหกวิ
ทุบแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปข้างหลังข้างหลังไอ้ล่ามันจะเนียนลุงไอ้หลังมันจะเนียนลุงไอ้หลังมันจะเนียน
บ้าเอ้ย
ลุงพี่โฟยิงไม่เข้าผม
เฮ้ยมองไม่เห็น
ลุง
ยิงพี่โฟไม่เข้า
มันอยู่บนต้นไม้ไผ่อยู่บนต้นไม้ลุงไอ้ไผ่มันอยู่บนต้นไม้
เฮ้ยคนคนตายไม่สิทธิ์พูดคนตายไม่สิทธิ์พูด
ไอ้อะไรวะเขาไม่เคยได้ยินเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้เล่นเล่นเล่นเป็นเล่นอย่างไก่แต่ตายไปเป็นโค้ชอะไม่เคยได้ยินเหรอ
โอ้
ตายแล้วเป็น
ย
โอ้ยบ้า
โค้ชไง
โอ้
ตอนเล่นตอนเล่น
เออตายแล้ว
ย
เป็นไก่ตอนตายเป็นโค้ช
เออใช่ใช่เออสวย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 
ไม่แตกไหม
ไม่แตกไม่แตกนัดเดียวนัดเดียวลุงนัดเดียวที่เดิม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 หมุนต้นไม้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 
ระวังระวัง
หมุนต้นไม้ลุง
เฮ้ยใจเย็น
เอ้ยสวยสวย
โดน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 
ข้างหลัง
ลุงหมุนต้นไม้สวยสวยนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวไผ่สวยสวยคนเดียวคนเดียวสวย
เจ็บแล้ว
เย็ดเก โอ้ยลุงลุงลุงขอสตาร์ทไหมตาท้ายแล้วขอสตาร์หนึ่งตาท้ายแล้ว
มามามา
โอเค
ได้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 
จันมา
แต่นะ
บอกเลย
เออ
ไม่มีใครชนะลุงซันนี่ได้แล้วในจักรวาลนี้นะครับโคตรเก่งไปเลยมามามารอบนี้มาตอนนี้เราเปลี่ยนทีมนะผมเอาทีมเดิมแต่ว่าย้ายฝั่งรอบนี้เราจะกลายเป็นคนบุกมั่งเริ่มเลยครับ
แมน
เย่เลิก
เรามีโอกาสเรามีโอกาสวางสามรอบนะคะ
เรียบร้อย อ๋อ
ดีแล้วดีแล้วเราเราไม่ต้องการดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
คือ ถ้าเราวาง ที เอ็น ที สมมุติถ้าเขากันได้เนี่ยเราต้องเราต้องฆ่าเขาอย่างเดียวใช่ไหมประมาณนั้นถ้าหมด
เน้นคิว เน้นคิวเน้นคิวเน้นคิว
ไม่เรามีโอกาสสามครั้งเรามีโอกาสสามครั้งในการวางทีน
ได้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  ไม่ไม่สมมุติว่าถ้าสามครั้งหมดคือเราต้องฆ่าเขาอย่างเดียว
เชื่อลุงเชื่อลุง
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ลุงผมไปกับลุงได้ไหมเนี่ย
เน้นคิวได้ได้เฮ้ยอย่าเลยแยกก่อนแยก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 
ไปไปลุงไหม แยกได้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 เฮ้ยตาม
เดี๋ยวตาย
เล่นเล่นเล่นระวังไอ้ไอ้โล้นไอ้โล้นไอ้โล้นมันจะ
เฮ้ยโดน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 
เฮ้ยไผ่พี่กำลังช่วยอะไรรอสักครู่รอแป๊บนึงพี่ขอเลยชั่วโมงหนึ่งไผ่รอทำไหมชั่วโมงเดียว
เฮ้ยนานเกินพี่ใจเย็น
นานเกินเหรอโอเคพี่พี่กำลังไป
พี่พ่อ
พี่ไปอยู่พี่ไปอยู่ไผ่ไผ่ไปไปอยู่
เฮ้ย
ไอเลนไอเลนจะตาย
ไผ่ไผ่ตรงพี่ไผ่สามตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
ตรงพี่แปดสิบตัวตรงพี่แปดสิบตัวพี่กำลังไล่ยิงโป้ง ปึ๊บ
ไอเลนกำลังจะตาย
โป้งปึ๊บ
ป้อง
สวยลุงสวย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 ลุง ลุงผมวางระเบิดผมวางระเบิดผมวางระเบิด
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยลุงลุงลุงซ้ายมือยิงก่อนยิงก่อนเฮ้ยค้างค้างค้างเฮ้ยได้อยู่
โอ้
ปึ๊บโป้งลุงแตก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 
หัวต้นไม้
โอเค
ไอ้เหี้ยเหลือคนเดียว
หัวต้นไม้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 
ไอ้คน
ผมวางระเบิดแล้ว
พูด
วางระเบิดแล้ววางระเบิดแล้ววางระเบิดแล้วเฮ้ย โป้งเกือบตายเกือบตายไผ่เกือบตายไผ่ทีเดียวทีเดียว
พี่
โป้งแตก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 ชนะลุงชนะชนะ อ่ารอ
ระเบิดรอระเบิดรอระเบิด
รอระเบิด เย้เรียบร้อย ลุง
ลูกก็ไม่เท่าไหร่อ่ะนะ
กลายเป็นโกคันเลยลุง
ใช่เปล่า
เอ้ยไปลุงไปคลิปผมหน่อยเร็วลุง
ก็สำหรับคลิปนี้
นะครับอ้าว
ตามนั้นแหละ
อ้าว
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงอ่ะลุงขึ้นมาลุงผมต่อให้ลุงขึ้นก่อนนะ
<laughs>
เออลุงเอาขึ้นมาขึ้นมา
แป๊บหนึ่งเออคนแก่
อ่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ทำไมครับ
ก็สำหรับใครที่เป็นอ่า เอฟ ซี แซนเดอร์เอ้ยอะไรเอ็กคอร์เอ้ยไม่ใช่แซน
แซนดิส แซนแซนดิส
ใส่โคนใส่โคน
เอ้ยอย่าชื่อเฮียอะไรเลย
อ๋อ
ใส่โคนใส่โคน
ใช่ ใช่ใครที่เป็น เอฟ ซี ไซโคนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดใช้ใช้ใช้แชร์นะโอเคพูดหาแล้วเมื่อกี้
ครับผม เออนั่นแหละครับก็ใครอยากให้เล่นอีกอย่าว่าหรือหรือว่าอยากให้มันเล่นกับลุงซันดี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
เย่
subscribe ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เออ
เย่
กดแบบเนี้ยกดแบบเนี้ยกดแบบเนี้ยกดไลค์
กดไลค์
กดไลค์
อ๋อนี่คือนิ้วโป้งเหรอโคตรบ้าบอเลยบ๊ายบายครับโอ้โห
ใช่